สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2025 นะครับ วันนี้Fear Greed Index 49 จากวันนี้ 50 กับบรรยากาศที่ต้องยอมรับว่าน่าเบื่อ ทั้งตลาดหุ้นและตลาดคริปโต นะ เพื่อนผมไลน์มาบอกบอลเอาไงดี มีแต่เรื่อง FUD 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 Bybit FUD ลุงทรัมป์ลุงทรัมป์ก็พูดเหมือนเดิมทุกวันขึ้นภาษี ไปอีลอนก็ ตัดงบทุกกระทรวง จะไล่ออกทุกกระทรวงทบวงกรม วอลมาร์ทล่าสุดออกมาบอกว่า consumer behavior จะเปลี่ยนไป นะพฤติกรรมผู้บริโภค เป็นช่วงของการไม่กล้าใช้เงิน กลัวความไม่แน่นอน กลัวภาษีจะขึ้น กลัวสงคราม กลัวนู่นกลัวนี่ consumer confidence เป็นขาลง นะครับ เพื่อนๆทางบ้านเปิดคลิปเข้ามา พยายามหากาว พยายาม หา หัวข้อที่มันเข้มข้นที่มันขยับตลาดก็ไม่ค่อยมี นะกูรูคริปโตแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่มองว่า ทุกอย่างกำลังจะเป็นขาขึ้น Bitcoin อย่าไปแตะ150,000 200,000 500,000 ล้านดอลลาร์ กับกูรูที่มองว่าตลาดเงียบๆแบบนี้ มันทุกอย่างกำลังจะ crash Bitcoin กำลังจะเป็นขาลง ต้องลงไป test 50,000 70,000 นู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไป นะ ถามว่ากูรูฝั่งไหนถูก คำตอบคือถูกทั้งคู่ นะครับ กูรูก็คือกูรู กูรูปัจจุบันไม่ได้ต่างอะไรกับ กูรูสมัยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเรา ไม่ต่างกันเลย สมัยก่อนก็มีนักวิเคราะห์มาโดยตลอด สมัยคุณย่าเรา ทองคำบาทละ400สมัยพ่อแม่เราทองคำบาทละ4,000สมัยเราทองคำบาทละ40,000กว่าบาท ระหว่างที่ทองคำจาก400มา40,000กว่าบาทเกิดอะไรขึ้น ไม่ต่างอะไรสมัยนี้ สงคราม ความไม่แน่นอน เศรษฐกิจถดถอย ปฏิรูป ปฏิวัติ เหมือนกันเป๊ะ นะ ที่ดินผมเชื่อว่าเพื่อนๆในช่องเนี่ย หลายคนเกือบจะเป็นเศรษฐี เกือบเป็นลูกเศรษฐี เกือบเป็นหลานเศรษฐี ที่ดินคุณปู่คุณย่าเรา สมัยก่อนไร่หนึ่งอาจจะ400ทุกวันนี้ มา4ล้าน บางที่40ล้าน บางที่400ล้าน นึกภาพ ถ้าบรรพบุรุษ ไม่กลัวความไม่แน่นอนและแบบ อดทนถือไปเรื่อยๆเนี่ย ทุกวันนี้เราจะเป็นยังไง นะครับ เพราะนั้น ใครที่กำลังเซ็งๆ อย่าฟังเสียงนกเสียงกา อย่าปล่อยให้ฟัดของเดือนนี้มาทำลายความฝัน10ปีข้างหน้า ฟัดที่แบบเหมือนเดิมเป็นลูปนะเดือนนี้น่ากลัว เดือนต่อไป มีแต่กาว หลังจากนั้นน่ากลัวอีกแล้วหลังจากนั้นก็กาวอีกแล้ว วนไปแล้วก็วนมานะครับ ซื้อถือช้อนของถูกอดทนรวย 10 ปีข้างหน้า เราจะขอบคุณ 10 ปีที่แล้ว นะเพราะนั้นใครที่กำลังเบื่อตลาด อย่าลืมเรื่องนี้อย่าลืมเรื่องบรรพบุรุษเราอย่าขายหมูเหมือนบรรพบุรุษบางคนบางเจน ในครอบครัวเรา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Siap.